สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นนับเลขแมวนะคะ
แล้วมันจะใส่เลขอะไรคะ
9
ใส่เลยค่ะ เมลอนต้องใส่แมวใช่ไหมโอเคใส่เลยค่ะ
1 เอ้ย1ถ้ามาเป็นวงกลมนะ3 3 4 5 6 7 8 9
ว้าวเท่ากันแล้ว
แล้วก็4ค่ะ
อ่า
ใจ
เมลอนเอาวางแมวสิ
1 2 3 4
โอเค
แต่ว่ายังไม่ดูคดิกเลยอ่ะ
มันเท่ากันแล้วค่ะ เมลอนใส่เลยเลมอนนับเลข
1 4 5
ว้าวเท่ากันแล้วเก่งมากเลย ยิ้มหวาน